สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้พูดถึงการพัฒนากีฬาฟุตบอลรวมไปถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยเรียนเชิญค่ะ
เรียนคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐนะครับประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน คุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการแข่งขัน
เวอร์จิน
ตัวแทน
จากนั้นก็มีการโอนเงินจากบริษัทนี้ไปบริษัทตัวแทนอีกแห่ง
จากบริษัท ไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ตัวแทนจากบริษัทโอสถสภาจำกัดนะครับผู้บริหารสโมสรฟุตบอลหญิง ทั้งสิบสโมสรท่านผู้มีเกียรติและก็ สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับให้ความสำคัญ ในการพัฒนากีฬาฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งชายและหญิงนะครับโดยเฉพาะ ทีมฟุตบอล ทีมชาติ ผู้หญิง ยิ่งต้องให้ความสำคัญ มากยิ่งขึ้นเพราะว่า
ในกระเป๋า
อดีตที่ผ่านมา
อยู่ในกระเป๋าดิ
ทีมฟุตบอลทีมชาติผู้หญิงเนี่ยได้เข้าไปสู่ รอบ ของบอลโลกได้นะครับก็ถือว่าเป็นการที่ทีม บอลทีมชาติหญิงผู้หญิงเนี่ยได้สร้างชื่อเสียงและสร้างเกียรติประวัติให้กับประเทศไทยนะครับ
อืม อืม ชนขา
การพัฒนากีฬาฟุตบอลนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าไม่มี การพัฒนาอย่างเป็นระบบ คือไม่มีลีก การแข่งขัน ของ ผู้หญิงนะครับมันก็ จะไม่เป็นการพัฒนาอย่างเป็นระบบเพราะว่าการที่ ทีมชาติ หญิงเนี่ยนะครับ ทีมฟุตบอลทีมชาติหญิงแต่ละทีมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทีม สิบสี่ สิบหก ในหนึ่งปีเนี่ยจะมี แมตช์การแข่งขันหรือทัวร์นาเมนต์เนี่ยน้อยมากนะครับเมื่อ นักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยจบการแข่งขันแล้วก็กระจัดกระจายไปอยู่
ไม่หัวกล้องไว้ด้วย
ใน
ไม่หัวกล้อง ไม่หัวกล้อง
พื้นที่หรือในภูมิลำเนา
เสียงเข้า
เข้าทำไม
ถ้าเขาเหล่านั้นนะครับมี
เผื่อใช้
อัดยาวเหรอ
การฝึกฝนหรือได้รับการฝึกสอนจากผู้ฝึกสอน
เผื่อใช้อ่ะ เอออัดไว้ดิ
ที่ดี
เอายาวเหรอ
ปีหนึ่งหรือปีต่อไปก็กลับมาเล่นใหม่ซึ่งซึ่ง
ผมถ่ายเป็นอินเสิร์ตเมื่อกี้
ประสิทธิภาพหรือศักยภาพของนักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยก็ จะไม่มีการพัฒนาเพราะว่าหนึ่งปีมารวมกันครั้งแข่งกันสี่ห้าแมตช์แล้วก็แยกย้ายกลับไป โครงการของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เริ่มต้น มีโครงการ พัฒนา นักเตะหญิงเยาวชน อายุ สิบสี่ สิบหก โดยผมได้มอบหมายให้คุณธนศักดิ์ ใช้ โรงเรียนการกีฬา ที่ชลบุรีนะครับเป็นที่เก็บตัว นักกีฬาทีมชาติ ผู้หญิงเนี่ยอายุ สิบสี่ สิบหก โดยนักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยจะกินอยู่หลับนอนเรียนกันตลอดทั้งปี จะทำให้ เด็กเหล่านั้นเนี่ยได้รับการฝึกฝนฝึกซ้อมหรือฝึกสอนจาก โค้ช ที่ ดีที่มีคุณภาพก็จะให้ทำให้เด็กเหล่านั้นมีการพัฒนา ในวันข้างหน้าก็ก้าวไปสู่เป็นทีมชาติ ชุดสิบเก้าหรือชุดใหญ่ในอนาคตนะครับ เท่านั้นก็ยังไม่เพียงพอ เพราะว่า ทีมชาติชุดใหญ่นะครับหรือชุดสิบเก้าเนี่ย แมตช์การแข่งขัน ก็มีพอสมควรแต่สิ่งที่มันจะทำให้เกิดการพัฒนากีฬาฟุตบอลหญิง ให้เทียบเท่าหรือคล้ายคลึงกับ ฟุตบอลชายได้เนี่ยมันจะต้องมีลีก เพราะ นักกีฬานะครับก็จะมีพื้นที่หรือมีเวที มีสถานที่ให้เขาได้ เล่นได้หาประสบการณ์และที่สำคัญ คือเขาจะมีรายได้ด้วย นะครับเขาจะมีรายได้ด้วยต้องไม่ตกเป็นภาระของใครคนใดว่าที่ผ่านมาคุณแป้ง คุณวรพันธ์นะครับก็เสียสละ เอานักกีฬา
มี power bank
ทีมชาติผู้หญิง
เป็นรุ่นแม่
ทั้งหมดเนี่ยไปทำงาน อยู่ใน เมืองไทยประกันชีวิต กินเงินเดือนเมืองไทยประกันชีวิต แบกภาระไว้แต่ณวันนี้เนี่ยถ้ามีลีกนะครับ เด็กเหล่านั้นเนี่ยก็จะได้ มีรายได้และที่สำคัญคือ จะทำให้เขา
ม่วงไปไหนวะ
เพิ่มประสบการณ์
บอกมันแล้ว
เพิ่มศักยภาพ
มันก็ไม่เข้ามาเลยมันทำอะไรอยู่
ในอนาคตนะครับเราก็จะมีทีมชาติ
มันจะดับ
ลงไปตามให้
ที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นความหวังของคนไทยที่จะเห็นทีม
ไม่ใช่ เอา power bank ในกระเป๋าพี่
บอลทีมชาติ ผู้หญิงเนี่ย
วางอยู่ในห้องอ่ะเนี่ยมาละ
ก้าวไปสู่ รอบสุดท้ายของโลกนะครับผมเชื่อว่าความหวัง ของคนไทย ที่ จะเห็นทีมชาติ หญิงเข้าไปสู่รอบสุดท้ายบอลโลกเหมือนกับปีที่ผ่านมามันไม่ไกลเกินฝันนะครับมันเป็นความจริงที่รออยู่ ถ้า สมาคม เห็นความสำคัญของ ทีมฟุตบอลทีมชาติหญิง
โอ้โห
แล้วก็มีการพัฒนาอย่างเป็นและต่อเนื่องนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณนะครับ
ชาร์จไม่ดีอ่ะ โอ้
เข้าแล้ว
คุณธนศักดิ์เล่าประเสริฐคุณวันพันธ์
อีกฝั่งนึง
ทั้งไทยเบเวอเรจนะครับตัวแทน
เข้าแล้ว
สภา แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสโมสรต่างๆที่
มันไม่สุด
ส่ง ทีมเข้าแข่งขันทั้งหมดสิบสโมสรนะครับ ก็ต้องขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะครับ ผมบอกอยู่แล้วว่าสมาคมเองนะครับไม่สามารถนำพาหรือทำให้ ที กีฬานักกีฬาฟุตบอลทีมชาติเนี่ยไปสู่เป้าหมายความสำเร็จที่ ไปบอลโลกได้ถ้าปราศจาก ท่านเหล่านี้นะครับ สโมสรก็สำคัญ ผู้สนับสนุนก็สำคัญผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดสำคัญโดยเฉพาะยิ่งแฟนบอลนะครับแฟนบอล ประชาชนพี่น้องคนไทยก็มีความสำคัญ สื่อมวลชนยิ่งสำคัญใหญ่นะครับถ้าท่าน ให้การสนับสนุน ช่วยกันเชียร์นะครับจะสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาและผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีกำลังกายกำลังใจ ที่จะ ทำในสิ่งที่เป็นความฝันของ คนไทยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ทุกสโมสรนะครับที่ส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันประสบความสำเร็จและได้รับผลการแข่งขันที่ดีนะครับต้องขอบคุณผู้บริหารทุกสโมสรที่มีความตั้งใจ ช่วยกันพัฒนากีฬาและช่วยกันพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลหญิงให้เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไปนะครับและก็ขอ ขอบคุณผู้เกี่ยวข้องนะครับที่ทำให้มีวันนี้ สำหรับ นักกีฬาฟุตบอลหญิงครับเกิดขึ้นครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะนี่คือวัตถุประสงค์แล้วก็ที่มาที่ไปของการพัฒนาวงการฟุตบอลหญิงไทยในปัจจุบันนี้นะคะลำดับต่อไปค่ะต้องขออนุญาตเรียนเชิญคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐนะคะในฐานะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกล่าวถึงการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิงของประเทศไทยค่ะหลังจากที่ห่างหายไปเป็นระยะเวลาสี่ปีด้วยกันนะคะรวมถึงความพร้อมต่างๆแล้วก็การได้รับการตอบรับจากบรรดาทีมต่างๆที่ส่งเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ท่านนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยพันตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงและคุณนนท์พันธ์ล่ำซำ ในฐานะ ประธานที่ปรึกษาของคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงครั้งนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ ฟุตบอลหญิงเราได้กลับ มามีลีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างห่างห่างเหินไป ประมาณ สามสี่ ปี มันก็ทำให้เราขาดการต่อเนื่องในการพัฒนานักเตะผู้หญิง ต่างๆขึ้นไป ซึ่งในครั้งนี้มันมีทีมเข้าลงแข่งขันทั้งหมดสิบทีม โดยในสองทีมเนี่ยเราอนุญาตให้ทีมรุ่นอายุ สิบหก ปีและ สิบเก้า ปีเนี่ย เข้าร่วมการแข่งขันด้วยเพื่อเป็นการเตรียมทีม ซึ่งในอายุ สิบหก ปีหญิงเนี่ยเราจะต้องเล่นรอบสุดท้ายในเดือนกันยายน ในกลุ่มโดยที่จัดที่ประเทศไทยและเจ้าภาพจัดการแข่งขันนะครับผม และรุ่นอายุ สิบเก้า ปีเนี่ยต้องเดินทางไปเล่นที่ประเทศจีน ในเดือนตุลาคมนี้ผู้ที่ ซึ่งผมคิดว่าในการ ที่เราเปิดโอกาสให้อายุ สิบหกสิบเก้า
ไม่เข้า
ปีได้คิดว่าน่าจะทำให้ทีมไทยเราเนี่ยมีโอกาส นะแสดงความสามารถพอสมควรในเวทีระดับเอเชีย
ไม่เข้า แบต สายชาร์จ
ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยเราสามทีม นะไปเล่น ฟุตบอลโลก นะครับ แล้วก็
โทรศัพท์อะไรของมัน
เราต้องยอมรับว่าครั้งนี้เราต้องขอ มาจากที่สนามเป็นกลางนิดนึงเพราะจากในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราไปจัดลักษณะเย่าเยือนตามสโมสรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเท่าที่เราเคยเห็นเนี่ยหลายที่ก็ยังไม่มีความพร้อมเรื่องสนามแข่งขันด้วย เราก็เลยพยายามที่จะเน้นให้ นักกีฬาทั้งหมดเนี่ยเล่นที่สนามที่คุณภาพที่ ดีพอสมควรนะแล้วการเตรียมการจะค่อนข้างทำให้พร้อม นะเรียนเรียนมาเพื่อสนับสนุนครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐนะคะที่ได้พูดถึงความเป็นมาของลีกนี้แล้วในที่สุดก็ได้กลับมาจัดการแข่งขันอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ความพร้อมล่าสุดค่ะอีกท่านหนึ่งเลยที่จะขาดไปไม่ได้นะคะผู้ที่เป็นคนที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังฟุตบอลหญิงของวงการเมืองไทยทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ในนามของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณนวลพันธ์ล่ำซำค่ะในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการแข่งขันและกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะและยังเป็นผู้สนับสนุนหลักในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะได้กล่าวถึงการเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขันและความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลลีกหญิงไทยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะกราบเรียนท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิง สองพันสิบเจ็ด ท่านธนศักดิ์สุรประเสริฐ ผู้บริหารสโมสรฟุตบอลหญิงและนักกีฬาหญิงและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน ดิฉันในนามของบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนขอขอบพระคุณท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่ท่านได้ให้เกียรติและมอบความไว้วางใจให้เมืองไทยประกันภัยได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมสนับสนุนและร่วมพัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลหญิงของไทยอย่างต่อเนื่อง ทั้งในนามของทีมชาติไทยและการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิงโดยมอบหมายให้ดิฉันดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการแข่งขันในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด นี้ จากประสบการณ์การทำหน้าที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีทำให้ทราบดีว่าปัญหาสำคัญที่สุดของการทำทีมชาติไทยในช่วงที่ผ่านมา คือการขาดแคลนทรัพยากรนักเตะหญิงที่มีศักยภาพและความสามารถที่จะเข้ามาเสริมทีมรวมถึงความห่างของความสามารถระหว่างนักเตะเก่าและนักเตะใหม่ ทำให้ปัจจุบันแคมป์ทีมชาติมีเพียงนักเตะตัวหลักประมาณสามสิบ
ยาวเลย
คนที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาร่วมฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง สำหรับการแข่งขันรายการนานาชาติต่างๆแม้ว่าทีมชาติจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายแต่การพัฒนาทีมอย่างยั่งยืนด้วยการสร้างนักเตะหน้าใหม่ยังถือเป็นเป้าหมายสำคัญที่เรายังมุ่งหวัง ฟุตบอลไทยจะแข็งแกร่งได้ก็ด้วยการพัฒนาฟุตบอลภายในประเทศให้มีความแข็งแรงดังนั้นการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกหญิงจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สร้างประโยชน์มหาศาลแก่วงการฟุตบอลหญิงไทย นอกจากเป็นการวางรากฐานให้แก่ทีมชาติไทยแล้วยังเป็นการเปิดโอกาสให้นักฟุตบอลหญิงทั่วประเทศได้เล่นฟุตบอลตามความฝันและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเราจะได้เห็นช้างเผือกมากมายจากทั่วประเทศขึ้นมาขึ้นมาช้างศึกระดับทีมชาติไทยนี่จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และยั่งยืนที่เราทุกคนต่างร่วมด้วยช่วยกัน ดิฉันในฐานะภาคเอกชนและที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดการการแข่งขันพร้อมให้การสนับสนุนทุกๆด้านเพื่อให้การจัดการการแข่งขันฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ประสบผลสำเร็จเป็นโมเดลการพัฒนาฟุตบอลหญิงของไทยต่อไปในอนาคต นอกจากนี้เองก็อดกล่าวถึงฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ไม่ได้อย่างที่ท่านนายกได้กล่าวไปว่าเราเพิ่งได้รับการชนะในสาย ซี จากการแข่งขันรอบคัดเลือกที่ปาเลสไตน์ทำให้ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยสามารถเข้ารอบสุดท้ายแปดทีมสุดท้ายซึ่งจะมีการแข่งขัน เพื่อเลือกห้าทีมไปแข่งขันบอลโลกโดยการแข่งขันรอบ qualify รอบสุดท้ายจะเกิดขึ้นที่ประเทศจอร์แดนในเดือนเมษายนซึ่งขณะนี้ก็ทราบจำนวนทราบจำนวนประเทศและก็ชื่อประเทศทั้งหมดทั้งแปดทีมเรียบร้อยแล้วก็รอผลของการจับสลากว่าเราจะอยู่สายไหนอย่างที่ท่านนายกได้กล่าวนะคะดิฉันก็ยังมีความหวังลึกๆอยู่ว่าเราจะอาจจะมีโอกาสอีกสักครั้งที่จะได้ไปบอลโลกที่ฝรั่งเศสในปี สองพันสิบเก้า ก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะคะสตาฟโค้ชและก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะก็คือแฟนบอลไทยที่ให้การสนับสนุนเรามาตลอดแล้วก็ผู้สื่อข่าวสายกีฬานะคะที่กรุณาถ่ายทอดเรื่องราวของนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยทุกท่านนะคะก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ
และนี่ก็คือความมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาฟุตบอลหญิงไทยของคุณนวลพรรณ ล่ำซำขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะในโอกาสนี้มีพี่ๆสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามที่สงสัยอยากจะซักถามเพิ่มเติมไหมคะ น่าจะไม่มีนะคะทุกอย่างน่าจะละเอียดครบถ้วนในการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะคะคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐคุณนวลพรรณล่ำซำคุณมันธนาประภัยเพชรนะคะแล้วก็ตัวแทนจากทั้งสิบสโมสรรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะเดี๋ยวให้ทีมงาน จัด พื้นที่สักเล็กน้อยนะคะ
โอ้ยเหี้ย
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมในงานแถลงข่าวแล้วก็
นี่ทั้งประเทศนะ ไว้ใจเลยไม่เคย
ได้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  ได้
เรียนเชิญนักบอลค่ะน้องๆทุกคนเลยนะคะมายืนทางด้านหลังได้เลยค่ะอันนี้คือตัวแทน จากทั้งทั้งสิบสโมสรสิบทีมนะคะที่จะลงทำการแข่งขันในรายการนี้ค่ะกับเมืองไทย Women League นะคะ สองพันสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นการกลับมาครั้งแรกในรอบสี่ปีนะคะก็จะได้เห็นฝีเท้าและก็ความสวยงามบนผืนหญ้า ของวงการฟุตบอลหญิงไทยแล้วเลยค่ะ